เดี๋ยวรอหลวงพี่สักครู่นะคะ
ตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิหารสุดท้ายนะครับ แต่ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับประดิษฐานเป็นวิหารหลักโต้คือองค์หลักโต้นะครับ นั่นก็จะเป็นพระสังฆปรินายกองค์ที่หกนิกายเซียนเล่งจีนนะครับ แต่ว่าจะให้ทำการสิ่งใดเรามีสติปัญญานะครับ มีความรู้แล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จนะครับ ด้านขวาก็คือจะเรียกว่าเป็นองค์กวนอูนะครับ ก็คืออย่างที่สนมทุกท่านรู้ครับว่าทำการสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จชัยชนะเหนือคู่แข่งนะครับ แล้วก็มีบริวารที่ดีนะครับผมด้านซ้ายก็คือจะเป็นพระตั้งใจโพธิสัตว์นะครับ หรือเทพเจ้าแห่งไฟนั่นเองครับ ขอให้ชีวิตเราครอบครัวเราหมู่คณะเรามีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับ ดังไฟที่โชติช่วงชัชวาลนะครับ ครับแล้วก็นี่ก็คือถือว่าเป็นการสิ้นสุดเลยนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลวงพี่ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกโดลบันดาลให้คุณโยมทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ
ต้องแจกหัวใจยังแจกหัวใจยัง แจกหัวใจยังแจกหัวใจเข้าไปไหนเอามาแจก แจกที่ไหนอ่ะแปะที่หัวไหล่ ที่หัวไหล่ที่หัวไหล่ อ่าแปะที่หัวไหล่เลย อันนี้ไป ซื้อหวย
นี่ไม่ใช่ขบวนของคนที่จะมาขับไล่รัฐบาล ไม่ใช่ขบวนของรถแห่งความแค้นแต่เป็นขบวนของความรักในวันสิบสี่วันวาเลนไทน์
นี่แหละค่ะตัวจริงเสียงจริงของลุงป้อมเจ็ดร้อยลุงป้อมเจ็ดร้อยลุงป้อมเจ็ด ร้อยตัวจริงมาเองเลยค่ะ
ต้องขออภัยนะครับพี่น้องที่ใช้เส้นทางอยู่ในขณะนี้ วันนี้ลุงป้อมขออนุญาต นั่งรถพบปะกับบรรดาพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะในจุดจุดวรจักรไม่ว่าจะเป็นในจุดต่างๆขออภัยจริงๆวันนี้ด้วยความรักและด้วยความคิดถึงด้วยความห่วงใยวันนี้ลุงป้อมพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้กับพี่น้องชาวไทยทุกๆคนอย่าลืมนะครับพี่น้องครับวันนี้ลุงป้อมมาแล้ว วันนี้ลุงป้อมเดินทางผ่านบ้านพี่น้องแล้ว วันนี้ลุงป้อมตั้งใจทำงานวันนี้ลุงป้อม ลดความขัดแย้งฝากพี่น้องที่เคารพรักทุกๆคน ขอให้พี่น้องค้าขายขอให้สิ่งนี้เหาะขอให้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ทำมาค้าขึ้นจากใจลุงป้อมครับ
พรรคพลังประชารัฐค่ะพลังของกรุงเทพนะคะพลังของความตั้งใจขอโอกาสรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพนะคะวันนี้ลุงป้อมขอมอบพลังแห่งรักให้กับทุกๆท่านค่ะความรักจะชนะทุกสิ่งความรักจะชนะทุกอย่างวันนี้ลุงขอทุ่มเทแรงกายแรงใจทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชาติไทยค่ะวันนี้คนกรุงเทพนะคะ
น้องอ๋อเห็นไหมครับโบกไม้โบกมือยกนิ้วให้เราโอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่น้องกรุงเทพค่ะ
พลังประชารัฐขอกราบงามๆใจจริงแล้วอยากจะลงไปกราบแทบเท้าทุกท่านคันที่สองนะครับด้านหลังนั่นคือผู้สมัครจากกรุงเทพมหานครที่อาสาพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพที่จะไปนำสู่การเปลี่ยนแปลงถึงเวลาเปลี่ยนได้เวลาเกิด
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ด้านหน้ารถของเราคันนี้ครับพร้อมผู้บริหารพรรคและก็ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครทั้งสามสิบสามเขตครับมากราบขอคะแนนเสียงพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะครับในการเป็น นายกรัฐมนตรีครับคนที่สามสิบครับวันนี้ขอบคุณครับที่โบกไม้โบกมือทั้งซ้ายและขวา